ผมเดินทางไปอิตาลีเมื่อสองปีก่อน ตั้งใจจะถ่ายภาพโบราณสถานรอบเมืองเวโรนา คืนหนึ่ง เจ้าของโฮสเทลเล่าให้ฟังถึงคอนแวนต์ร้างบนเนินเขาที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เพราะมีตำนานว่า เคยมีแม่ชีคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าทรยศศาสนา และเลือกจบชีวิตตัวเองด้วยความเจ็บปวด วิญญาณของเธอยังคงร้องไห้วนเวียนอยู่ในที่แห่งนั้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมจึงตัดสินใจขึ้นไปคนเดียวตอนใกล้ค่ำเมื่อมาถึงประตูคอนแวนต์ความเงียบวังเวงเกินกว่าจะเป็นแค่สถานที่ร้าง กลิ่นชื้นเก่าและเสียงลมหลอดช่องผนังหินทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง ผมยกกล้องขึ้นถ่าย แต่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียง เสียงผู้หญิงสะอื้นเบาๆจากด้านในโถงทางเดิน ผมคิดว่าคงเป็นเสียงลม แต่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ และฟังดูเจ็บปวดจนขนลุก ผมฉายไฟฉายไปตามทางเดิน เห็นรอยน้ำหยดเป็นเส้นยาวไปจนถึงประตูไม้บานหนึ่ง พอผมผลักประตูออก กลับพบเพียงห้องโล่งๆ มีไม้กางเขนหักและภาพนักบุญตกอยู่บนพื้น จังหวะที่ผมหันหลังกำลังจะเดินออกไป ผมเห็นเงาของผู้หญิงในชุดแม่ชีสีดำ ยืนอยู่ท้ายโถง ผ้าคลุมหน้าปิดสนิท แต่สองหยดบางอย่างไหลลงมาช้าๆ น้ำตาสีดำสนิท เธอค่อยๆยกหน้าเงยขึ้น จนมองตรงมาที่ผม แม้ใบหน้าอยู่ในเงามืด แต่เสียงร้องไห้ดังชัดขึ้นรอบตัว เหมือนดังจากทุกทิศทาง ผมรีบวิ่งออกมาโดยไม่กล้าหันหลังกลับ เมื่อผมลงมาถึงเชิงเขา หันกลับไปดูอีกครั้ง คอนแวนต์ทั้งหลังจมอยู่ในความมืด มีเพียงที่หน้าต่างชั้นบนสุด เงาของแม่ชีในความมืด ยืนมองลงมาเหมือนกำลังร่ำไห้ไม่สิ้นสุด จนวันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเจอผีจริงหรือไม่ แต่ผมมั่นใจอยู่อย่างเดียว เสียงร้องไห้นั้นไม่ใช่เสียงลมแน่นอน